ไหนจะไปไหนกันเนี่ย
ไปเดินตลาดนัดครับ
หรอบาร์บี้ ไปหาอะไรกิน
หิวมาก
หิวมากเลย งั้นเดี๋ยวเราไปดูตลาดนัดของกาญจนบุรีกัน let's go อ่ะ ไหนพ่อ เราจะพากันไปไหนเนี่ย
มันเป็นตลาดนัดบางอย่างครับ ที่มันอยู่ตรงข้ามกับพททของกาญจนบุรีครับ เมื่อตอนเย็นเราขับรถผ่านมันเหมือนกำลังตั้งซุ้มตลาดนัดกัน
หรอ นั่นหมายความว่าวันนี้เราจะมีของกินบานเลยปะ
โอเคเดี๋ยวเราไปลองดูตลาดนัดกลางคืนที่การจะมีอะไรให้เราทานกันบ้างครับ
ไป พ่อมะม่วง เดี๋ยวออกมาเนาะ
ครับตลาดอยู่ข้างหน้าเรามาถึงแล้ว จอดรถใกล้ๆเดินมาหน่อยนึง
หรอ แล้วอันนี้ข้างหลังอะไรอ่ะ
อันนี้มันเป็นสถานที่ราชการบางอย่างครับ
หรอ น่ารักดีอ่ะ
น่ารักดี
เออ มีฟงมีไฟ นี่มีคนคึกนะ <laughs> มีคนคึกแล้วหนึ่ง
เดี๋ยวเดิน หมูอบโอ่ง ขีดละ หกสิบเจ็ดสิบื
อ
ซี่โครงหก
ม
เดี๋ยวเดินดูก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาตัดสินใจ
อันนี้เรียกว่าอะไรนะ
ไส้อั่ว
เฮ้ยเขาเป็นแบบเปี๊ยะแกงป่าปลาคังด้วย
ชิมไหมครับ
สุดยอด
เคยเคยเคยกินแกงป่าที่อร่อยที่สุดไหม
อ้า
นี่ชิมเลยชิมเลยครับ
อะไรนะครับต้มปลาคังเหรอ
แกงป่าครับ
อ๋อแกงป่า
โอ้พ่อลองดูพ่อลองชิมสิ เอ๊ะ
ผลิตพริกแกงเองครับ
ทำไม่แกงเองด้วย หอม
เป็นไง
อ่าจัดจ้าน
เป็นไงชอบไหมเอาไปกินกับเบียร์ไหม เอาไปกินกับเบียร์ไหม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะ
ไม่ไหว
เหรอเมื่อกี้เหรอไม่คนดูเหรอ
แล้วต้องกรอบ
อ่า อร่อยไหม เมื่อกี้พ่อสั่งมาลูกอะไรไป อันนี้เหรอ มาชิมกันเหรอ
มาก
อันนี้หน้าตาดีอันนี้หน้าตาดี พี่ได้อะไร
เป็นฮอนดอกไส้กรอกชีส
แกะลองกินเลยไหม เดี๋ยวจะไปกิน
กินที่บ้านกินที่ห้อง ไปหาอะไรกินกันต่อ กินอะไรอ่ะพ่อนี่เขามีอะไรเต็มไปหมดเลย
เอาทั้งหมูทั้งกุ้งเลย กุ้งเท่าไหร่ครับผม อ๋อเท่ากันใช่ไหมหมูกับกุ้ง เอาหมูกล่องหนึ่งแล้วก็กุ้งกล่องหนึ่งครับ
โอเค พ่อหน้าตาดีมากอ่ะ นี่ เอาเปรี้ยวสองไม้ค่ะ แล้วก็ไม่เปรี้ยวอันนึงก็พอเนาะ เปรี้ยวสองเปรี้ยวหนึ่ง ดูยังนะเอาใหม่ดูยังนะ